เรียกว่าคนคนนี้ทำยังไงก็หนีวงการบันเทิงหนีวงการดราม่าไม่พ้นครับสำหรับครูไพบูลย์หลังจากที่มีประเด็นแล้วก็คนเข้าไปแซวว่าครูไพบูลย์หน้าตาเหมือนลูกชิ้นใช่ไหมครับแกก็เลยเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ครับเป็นลูกชิ้นครูไพบูลย์ครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกลายเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นแบรนด์ลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์ย้ำไม่มีดราม่าอะไรกับหนูรัตน์ยังคุยยังร่วมงานกันอ่าที่ถนนคนเดินจังหวัดมหาสารคามนะครับมีคนต่อแถวซื้อลูกชิ้นโดยพ่อค้าเนี่ยชื่อว่าครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงทั้งนักร้องทั้งอินฟลูเอนเซอร์เปิดบูธขายลูกชิ้นเองทำให้คนมาขอถ่ายภาพจำนวนมากครูไพบูลย์ได้สร้างแบรนด์ลูกชิ้นมาจากคำแซวในสมัยก่อนที่โดนแซวกระหน่ำว่าหน้าเหมือนลูกชิ้นมีหูลูกชิ้นมีหู จึงซุ่มตัวผันตัวมาเป็นพ่อค้าใช้ชื่อว่าลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์ครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับยังกล่าวอีกว่านะครับวันที่สองเนี่ยนะครับที่มาเปิดขายของที่วันที่สองเนี่ยนะครับถนนคนเดินไนท์บาซ่ามหาสารคามมาเปิดตัวลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์วันก่อนเนี่ยเปิดตัวไปที่จังหวัดนครพนมก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างดีอ่านี่ คนอีกคนนึงครับ ทำยังไงก็ไม่ตุยนะฮะ โดนกระแสดราม่ายังไงก็ไม่ตุยนะฮะ หาวิธีปรับตัวกับกระแสดราม่าจนจะมีผลกำไรครับ สำหรับใครนะครับถ้าอยากจะปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์นะครับกับของทนายคู่ใจโทรมาสมัครสมาชิกกันได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับเราขายเป็นบริการค่าปรึกษานะครับเป็นแพ็กเกจนะ ปีละ สามพัน บาทนะครับปีละ สามพัน บาทนะครับถ้าใครจะสมัครก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ ครับเราต้องหาหา service มาขายนะครับช่องจะได้อยู่ได้นะฮะถ้าสนใจ ถ้าจะปรึกษากฎหมายฟรีเนี่ย ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม จะร้องทุกข์ขอมูลนิธิช่วยเหลือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ถ้าอยากจะปรึกษากฎหมายส่วนตัวกับรณรงค์หรือกับของออฟฟิศทนายคู่ใจมีค่าบริการเป็นรายปีนะครับทางโทรศัพท์นะฮะ ปีละ สามพัน บาทครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ ครับ